สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางครับวันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ 2563นะครับ เป็นมื้อสุดท้ายของปีเนาะครับ วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งกัน เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รวยมหาเฮง999รวยบ่แม่น รวยมหาเฮง99นะครับ หลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับพ.ศ. 2563นะครับจะปีนี้ก็สิสิ้นแล้วเนาะ ก็ เป็นเนื้อหยัง เนื้อนวะหน้ากากเงิน นะครับผมมาเบิ่ง เนื้อนวะหน้ากากเงิน ครับเบิ่ง ถึงหลังครับ เลข647นั่นเนาะมึงครับ มันจะชัด นะครับผม647นะครับมึงถึงหลังมึงกลางหันครับ ก็ถือว่า งามอยู่เนาะครับ งามอยู่ ก็สะสมครับผม <laughs> คนลางคนเขาก็ กลุ่มมัน เขาก็พากันเปิดเล่นเนาะครับ เปิดประมูล แต่นี่ก็สะสมครับผมได้เรียนมาได้มาเหรียญเดียว เอามาชมเบิ่งครับสิ้นปีครับ <laughs> สมัครเป็นของขวัญปีใหม่ให้เจ้าของ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัด ห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ ตอนนี้เพิ่นอายุ99ปีแล้วครับ หลายเหรียญครับ เหรียญ ลูกศิษย์จัดสร้างให้เพิ่นปลุกเสกนะครับนั่งจิต ปลุกเสกนั่งจิตอธิษฐานปลุกเสก เบิ่งครับเบิ่ง บ่กล้าแกะซอง <laughs> อย่ามันเก่า มาเบิ่งใส่กล้องลองเบิ่งครับมันสิชัดบ่ ครับผม เบิ่งมังกรครับ สวยงามมาก <laughs> เบิ่งครับผม พามาชมเหรียญครับสวยๆ เบิ่งหน้าหลวงพ่อ ข้าง ครับ ทางใต้ก็ชื่อว่า ปูพัดนะครับนี่เห็นบ่ ปูพัด นวะหน้ากากเงินครับสวยๆครับ กับพามาเบื้องเหรียญซื้อนะครับสิ้นปีแล้ว <coughs> กะ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ พ่อแม่พี่น้องมีความสุขด้วยครับ <laughs> สุขผู้ทุกคน ที่ได้เก็บจะได้ไข่นะครับให้ร่ำๆรวยๆโรคภัยอย่าเข้ามาหาครับ อย่างที่ไรก็เป็นโรคโควิด <laughs> ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นนะครับโรคโควิด 2019 ปีหน้าก็จะ จักสิเป็นใดบ่ <laughs> พี่น้องเฮาก็ได้คนไทย สุดๆประเทศแล้วครับมีหมด ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นกับผู้ใดนะครับ ได้ยินข่าวว่า หลายๆจังหวัดอยู่ครับติดหลายเป็นพื้นที่สีแดงแล้ว ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังนะครับก็วันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ จะมีโอกาสสิหาเหรียญ มาทำคลิปอีกเนาะครับก็สวัสดีปีใหม่ครับ 2564 นะครับสวัสดีครับ